ครับสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PHETSWIP TV นะฮะทุกคนครับ วันนี้ต้องบอกว่ายินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องผมนะครับผมวันนี้นะฮะผมมีปืนพกนะครับที่จะมาแนะนำทุกคนนะฮะก็คือปืน เอ็ม ดับเบิลยู สิบเอ็ด นะฮะเป็นปืนพกที่ทุกๆตำแหน่งควรที่จะมีติดตัวไว้นะฮะต้องบอกว่าปืนพกนี้นะฮะรัวเร็วและยิงโชว์มากๆฮะต้องบอกว่าเหมาะสำหรับ sniper เมื่อยิงศัตรูเวลาศัตรูระยะประชิดนะฮะและที่สำคัญนะฮะตำแหน่ง เอ อาร์ นะฮะไว้ยิงศัตรูระยะกลางและระยะไกลได้นะครับเมื่อศัตรูสาหัสนั่นเองและที่สำคัญฮะ Attacker เมื่อเรายิงโดนหนึ่งนัดโดยใช้ลูกซองนะฮะสามารถเอาปืนนี้ออกมาซ้ำได้ด้วยนั่นเองนะฮะต้องบอกว่าปืนพกนี่คุณสมบัติเยอะจริงๆนะฮะต้องบอกว่าพี่ครับแล้วของแต่งมีอะไรบ้างหรอมันจะดีจริงหรือเปล่าโอเคครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูของแต่งกันเลยนะครับต้องบอกว่าขั้นแรกนะฮะให้เราไปที่ loadout ก่อนนั่นเองนะครับทุกคนเห็นพกด้านขวามือไหมฮะ gunsmith นั่นเองนะฮะเข้าไปนะฮะผมนี่ครับต้องบอกว่าของแต่งนะฮะต้องบอกว่าอย่างแรกนะครับผมเลือกเป็น Mif Light Flag นะฮะทุกคนต้องบอกว่าปากกระบอกปืนก็จะเป็นรูปแบบนี้นะครับส่วนลำกล้องปืนนะฮะผมจะใส่เป็นจุดสี่ห้า Tac Long นะฮะส่วนกล้องเล็งก็เราจะเอาเป็น scope อะไรก็ได้ที่เราชอบนะส่วนตัวผมก็จะเลือกเป็น Red Dot Sight หนึ่งนั่นเองนะครับทุกคนต่อไปฮะผมเลือกเป็นอ่า Lightning Trigger นะฮะอันด้านล่างครับเอ่อส่วนนี้นะครับผมต้องบอกว่าไอตัวปุ่มกดยิงนะฮะเลือกดีๆนะครับตรงนี้จะเป็นตัวสำคัญนั่นเองนะฮะต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องของอัตราการลั่นกระสุนนะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวผมจะปิดกล้องก่อนเดี๋ยวจะมองไม่ชัดนะฮะนี่ฮะตัวนี้นะนี่ฮะ Lightning Trigger นะครับทุกคนถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยฮะต่อไปครับสิ่งสุดท้ายครับ grip หลังครับ grip หลังผมก็จะเลือกเป็นตัวอ่าแกลนตัวแกลนในสักอย่างนะที่มัน grip tape ตัวนี้นะฮะดูจากลายตรงนี้ก็ได้ฮะต้องบอกว่ามันจะเป็นลายตัดๆเหมือนรูปหมาคอสนั่นเองนะครับทุกคนผมอาจจะไม่เก่งอังกฤษมากนะครับโอเคฮะเดี๋ยวเราไปดูถึงสรรพคุณของมันกันดีกว่านะฮะว่าปืนพกนี้นะครับมันจะช่วยเราได้จริงหรือเปล่าแล้วทำไมพี่ถึงแนะนำให้พกติดตัวนี่เองนะต้องบอกว่าปืนพกนี้สำคัญมากๆนะฮะต้องบอกว่ามีดที่แทบจะตัดออกไปเลยนะสำหรับคนที่เล่นในโหมด Search and Destroy พวกนี้นะพกนี้จำเป็นมากๆฮะเดี๋ยวเราไปดูรีวิวพกกันดีกว่าไปดูกัน
A few moments later.
เอาละครับทุกคนซึ่งตอนนี้ฮะเรามาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับทุกคนซึ่งด่านที่ผมเลือกเล่นก็จะเป็นด่าน Nuketown นั่นเองนะทุกคนต้องบอกว่าตอนนี้นะฮะทีมผมนะฮะพร้อมที่จะโค่นฝั่งโน้นละทุกคนครับนอกจากปืนพกนะฮะที่ผมมารีวิวนะฮะผมก็จะมีลูกลูกซองมารีวิวนะครับทุกคนพังที่ไมค์ก่อน
Nope.
วู้คือการรีวิวพกที่ถูกต้องนะฮะคือเราต้องยิงซากก่อนนั่นเองนะแล้วให้เราพกไปยิงซูนนั่นเองครับตอนนี้ผมยิงซากแล้วโอ้ไอ้นี่มาตั้งเป้าอย่างนี้แล้วว่ะทุกคนคือมันไม่ได้เล็งหน้าต่างนะทุกคนสังเกตปะโอ้มันฉลาดว่ะทุกคนยากละยากละอันนี้ยากละนี่ไงมาลองยิงเข้ามาดู โอ้โอ้หลายโพดโอ้ยเพื่อนผมไม่ได้หวะเฮ้ยเฮ้ยเขาจุดคนเดียวเลยเฮ้ยอะไรครับเนี่ยอ๋อ นี่กูแค่มารีวิวพกนะ เดือดเกินเดือดเกิน พี่ก็เดือดเกิน ผมต้องเรือละ ผมต้องเรือละ เฮ้ยเฮ้ยมีคนเกิดหลังบัว นี่ไงนี่ไงนี่ไง ปล่อยรถไปละ ไปเลยลูก เดชาวูฮูบซิงงูคิงน้องมุงนี่ไง นี่ไง นี่ไงยิงรัวๆเหรอ ฮู้ฮู้ ไม่ได้กลัวอยู่แล้วครับ ก็ดูละกันระยะนี้ดูละกัน อู้จะตายนะครับทุกคนคือเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้ผมใจพกนะฮะโดนกับพวก เอ อาร์ นะครับโหดเกินนะครับนอน นี่ไงนี่ไง drop shot ยิงทีนึง เดี๋ยวรอรถเดจาวูเราไปกัน โอ้แรงนะแรงนะก็เจ็บเหมือนกันนะเนี่ย เออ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 โอ้โห assist รัวๆครับนอน คือผมต้อง move ละ คืออยู่ยากนะสังคมสังคมแบบนี้นี่อยู่ยากสุดๆนะอู้ อู้ คือต้องบอกตอนนี้ผมจะไล่รีวิวพกแล้วทุกคนสำหรับใครที่อยากได้ของแต่งลูกซอง เค อาร์ เอ็ม นะฮะ นี่ไงนี่ไงนี่ไง ช่วยกดไลค์นะฮะให้ถึง สองพัน ไลค์นะครับต้องบอกว่าลูกซองที่ผมแต่งมานี่เป็นลูกซองที่สามารถยิงได้แม้กระทั่งระยะกลางนั่นเองนะครับทุกคน สำหรับใครที่อยากได้ของแต่งลูกซองก็ช่วยกันกดไลค์นะฮะให้มันถึง สองพัน ไลค์นะแล้วคอมเมนต์บอกผมนะครับผมจะได้แบบมาทำคลิปดูนะทุกคน นี่ไงทุกคนหูเมื่อกี้ผมโดนกับปืนประเภท อาร์ เอ เค นะ ฮู้ฮู้ เดือดเกินอายก็เดือดโพด แรงโพด อุ้ยไม่โดนไม่โดนโอ้โหนี่ไงนี่ไงนี่ไงสวนคืนที่เดียวกูให้เลย คือตอนนี้ต้องบอกว่าเราอยู่ที่หนึ่งร้อยวิละ ขวามาอุ้ยอุ้ยอุ้ยติดใครวะเนี่ย อ้าต้องไปเฮ็ดเอ้ายิงไม่โดน อุ้ยอืม อุ้ยยิงไม่โดนเองเฮ้ย อันนี้คือที่ผมยิงไม่โดนนะคือผมตั้งใจที่แบบว่าใช้พกยิงนะ เฮ้ยเฮ้ยเดือดเกินอะไรครับนี้เอาเดือดเกิน ก็ทำไมอาจารย์ยืนมองอะไรหรอ สวย โอ้ยโอ้ยโลนะโลนะโลนะ แตกไปดิ นานี่ ไปละไปละคือตอนนี้ก็ปล่อยให้เขาได้ยืนบ้างนะครับ นี่ไง เอ้าหุ้ยโอ้นึกว่าเพื่อน ผมต้องดักยิงโอ้ อะไรครับนี่โอ้ โอ้เดี๋ยว นี่ไงพกโดดยิงหัวครับ คือต้องบอกพวกนี้ฮะถ้าเราโดดยิงหัวก่อนเราก็ค่อนข้างที่ได้เปรียบ damage นะ นี่ไงโอ้โหใช้พกเก็บนะต้องบอกว่าผมได้ kill cam นะครับตัวสุดท้ายใช้พกด้วย คือเมื่อกี้ต้องบอกว่าเลือดหนึ่งร้อยต่อหนึ่งร้อย เอช พี เลยนะครับทุกคนดูครับช็อตนี้ดูกันล้วนๆนะครับไอเพชรโยกมาที่หลังรถยังไงเอ่ยคือ scope มาละเอาหน่อยละกันโป๊ะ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 โอ้โหโหดเกินนะครับนอตนี่สุดยอดไปเลย เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนต้องบอกว่าของแต่งปืนพกนะฮะต้องบอกว่าเป็นปืนพก เอ็ม ดับเบิลยู สิบเอ็ด นั่นเองนะฮะสำหรับใครที่ชอบปืนพกที่เอาไว้พกติดตัวคู่กายนะฮะและที่สำคัญนะฮะสามารถสู้ เอ อาร์ ระยะกลางๆได้ด้วยนะครับทุกคนแต่นะครับเราต้องมีพื้นที่ที่ดีกว่านะครับไม่ใช่ว่าวิ่งไปไล่โซไล่โซแต่ใครที่มี skill play ในการแบบโยกหลอกอยู่แล้วผมแนะนำนะฮะว่าปืนพกนี้คู่ควรกับคุณแน่ๆฮะสำหรับใครที่ใช้เป็น sniper ก็สามารถพกติดตัวไว้ได้นะครับเพราะว่ามันเอาไว้ป้องกันตัวได้อย่างแน่นอนนะครับผมเพราะว่าเวลา sniper นะฮะเราเจอเรื่องของระยะประชิดเวลาเจอ attacker นี่เองนะเรายิงเสร็จปุ๊บศัตรูจะซากนะฮะเต็มที่ครับเราพกควักออกมายิงปุ๊บตายแน่นอนครับยิงได้ทั้ง no scope และก็ขึ้น scope นั่นเองนะต้องบอกว่าเหมาะมากๆครับกับทุกๆตำแหน่งปืนนี้ผมก็ได้แต่งมาให้แล้วฮะสำหรับใครที่ขอมานะครับทุกคนครับอย่าลืมนะครับอย่างที่ผมพูดไปในคลิปนะฮะใครนะฮะใครที่อยากได้ของแต่ง เค อาร์ เอ็ม ที่สามารถยิงระยะกลางสู้ เอ อาร์ ได้แบบผมนะฮะแม้กระทั่งตัวแข่งหลายๆทีมนะฮะก็มาร้องขอของแต่งแบบนี้นะครับช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะให้ถึง สองพัน ไลค์เลยครับถ้าครบแล้วช่วยกันคอมเมนต์บอกผมนะครับผมก็จะมาทำคลิปสอนแต่งปืน เค อาร์ เอ็ม ที่เป็นสูตรลับของนักแข่งที่ผมไม่อธิบายที่ไหนมาก่อนนะครับจนนักแข่งกันเองต้องมาขอของแต่งผมนั่นเองนะครับสำหรับใครที่อยากได้ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์คลิปนี้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมทุกคนครับตอนนี้นะผมมี live stream นะครับที่ช่องทางเพจ PHETSWIP TV นะยังไงก็อย่าลืมติดตามชมกันนะฮะเดี๋ยวนี้ผมจะ stream สองเวลานะครับทุกคนก็คือ stream ช่วงบ่ายโมงนะครับแล้วก็ stream อีกรอบตอนช่วงสามทุ่มเป็นต้นไปนะครับสำหรับใครที่อยากรับชมเกมอื่นๆไม่ว่าจะเป็นรูปแบบ Warfare for Game หรือ Call of Duty Mobile สนุกมันๆนะสามารถติดตามช่องทางแฟนเพจผมได้นะครับทุกคนและที่สำคัญนะฮะอยากให้ผมสอนแต่งปืนอะไรช่วยกันคอมเมนต์พูดคุยกันที่ด้านล่างคลิปนะเดี๋ยวผมก็จะเอามารีวิวให้ดูนะครับทุกคนสำหรับวันนี้นะฮะผมเองนะฮะ PHETSWIP TV ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนขอบคุณครับบ๊ายบาย